สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Kela Kola Channel วันนี้นะคะหนูจะมาทำคลิปบอลผีสิง ถ้าทุกคนอยากดูอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ ไปปิ้ว เฮ้ย วันนี้เรามาที่สนามบอล มาเตะบอลหน่อยดีกว่า งั้นเราเตะบอลตรงนี้แล้วกัน ฮึบ โอ๊ย นี่เราจะเตะบอลมาห้อยหัวอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เรากลับมาใหม่แล้ว งั้นเตะอีกรอบดีกว่า ฮึบ โอ๊ย ล้มหัวทิ่มอีกแล้ว มันเป็นไปได้ไงเนี่ย ครั้งนี้เราเอาแว่นมาใส่ อ่ะ แว่นหายไปไหนเนี่ย โอ๊ย แว่นมาอยู่ด้านหลังได้ไงเนี่ย ตอนนี้ฉันใส่แว่นและเท่ไหมล่ะ งั้นวางแว่นไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เตะบอลดีกว่า ทำไมบอลมันเตะไม่ได้อะ เฮ้ย ไม่เล่นบอลแล้วก็ได้ เล่นเครื่องกดเกมคอมพิวเตอร์ก็ได้ ดีนะที่เราพกมา อ้าว ลูกบอลมาอยู่กับเราได้ไงเนี่ย อ้า อ้า คีราตื่นลูกเป็นไร หนูฝันร้ายค่ะ เป็นไรลูกฝันเรื่องอะไร เรามาอยู่สนามฟุตบอลได้ไงเนี่ย เฮ้ย สนามฟุตบอลเหมือนในฝันเลยอะ ทำหน้านิ่งอะไรลูก ไป ไปเล่นบอลกัน ไม่ หนูไม่อยากไป เอ้า ทำไมล่ะลูกฮะ เอ้า ทำไมล่ะลูก พี่อุตส่าห์ใส่ชุดคีรามาตรงนั้นเนี่ย ไป ไปเร็ว ไม่เอาค่ะ หนูไม่อยากไป งั้นหนูนั่งรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปเล่นบอลเอง เฮ้ย เล่นเครื่องกดเกมดีกว่า เคราเขาเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยก็บอล เนี่ยก็บอล เคราเขากลัวอะไร โอ๊ย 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 เจ็บ โอ๊ย เห็นไหมพี่พิมพ์ หนูเตือนแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย